คุณแผ่นดินตะวันออกอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดพวกเราแก๊งป่วนชวนเที่ยว เย้
สองหนึ่งปล่อยสี่สองสองหนึ่ง
ป้าปลากระพงตัวใหญ่ๆให้ผมสามปากแล้วก็ปูม้าสี่กิโลกรัมแล้วก็ สตาร์ทไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มานี่
เรียกทำไม
เดี๋ยวก่อนสิ เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ
อืมใช่
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรมนต์วงเปี่ยมชื่อเล่นชื่อน้องแป้ง หรือเรียกหนูว่าน้องแป้งหอมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฐิติภาเราหรือเรียกหนูว่าน้องออกัสป่วนจังค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพนุดลวงศ์ภากนกพลชื่อเล่นชื่อน้องสตาร์ทเรียกผมว่าสตาร์ทนอนสต็อปครับ
ว้าว พวกเราแก๊งป่วนชวนเที่ยว
แก๊งป่วนชวน
วันนี้พี่เป้จะพาเราไปไหนก่อนดีคะ ที่จังหวัดตราดเนี่ย มีที่เที่ยวที่ให้ความรู้กับพวกเราตั้งมากมาย แต่ขอพี่คิดก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับงั้นเรามาป่วนที่บรรยากาศที่จังหวัดที่ตลาดกันไหมครับงั้นสตาร์ขอนำทางเองครับตามมาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนสิสตาร์ท เรายังเด็กอยู่เลยค่ะพี่แป้งเรื่องของทะเลไม่เป็นแน่ๆ อืม ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดี ที่จะพาพวกเรามาเลือกซื้อของสดที่ตลาด ชื่อ นาไก่จ้า
อ๋อ
อ๋อนาไก่
ไก่
แล้วแล้วนาไก่อยู่ไหนแล้วคะพี่
ใช่
แป้ง
ไก่
นั่นไงนาไก่
ไก่
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาเลือกซื้อของสดค่ะ
มาเลือกซื้อของทะเล
อ๋อซื้ออาหารทะเลเนาะ
แต่คือว่าหนูอ่ะมาซื้อของทะเลใช่ไหมคะ แต่เลือกไม่เป็น ใช่ว่าแต่อันนี้คือปูอะไร
อืม อันนี้คือปูดำ
มันไม่หนีบเหรอคะนักไก่
ไม่มีเพราะเขารัดเชือกไว้แล้วนะ
อ๋อแล้วอันนั้นหอยอะไรล่ะครับ
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์
หอยเชลล์คนอังกฤษเขาชอบกินกัน เอามาใส่ชีส
อ๋อข้างหลังก็มีปลาหมึก
ปลาหมึก
ตัวใหญ่ใหญ่มาก
อันนี้ชอบปลาหมึกค่ะ
อันนี้จะเป็นหมึกหอมนะ
มันหอมจริงไหมอะ
แล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้
ปลาหมึกปลาหมึกอันนี้จะไปย่าง แล้วก็ไปผัดต้นหอม
สามารถรับประทานปลาได้ไหมคะ
ตารับประทานไม่ได้ครับ
โอ้แล้วนั่นก็มีปลาด้วยตรงนั้นน่ะไปดูกันนะ
โอ้ไปดู นู่นนู่นนู่นอะไรเหรอครับ
อะไรอ่ะ
นี่คือปลาสวาย
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มาจะไปแกงส้ม
แกงส้มที่แป้งชอบกิน
แล้ววันนี้คืออะไรเหรอ
ปลาดุกน้ำจืดแต่ก็หั่นแล้ว หั่นแบบสำเร็จ ไปถึงก็ล้างผัดพริกอะไรได้เลย
แล้วไอ้ตัวแดงๆเนี่ยล่ะ
อันนี้คือปลาทับทิมครับ
ปลาทับทิม
กินเป็นเปล่า
เป็นค่ะเขาเอาไว้เสียบแล้วก็มา
อ่าเขาเรียกปลาทับทิมเผา
เอาไปทำอะไรได้หรอ
เอาไปเผาเกลือย่าง
ที่ว่าเขาจะเอาเสียบ
ทอด
ท่านผู้ชมดูค่ะตัวประมาณนี้น้ำหนักตกเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล เดินเที่ยวตลาดก็สนุกดีเหมือนกันนะคะพี่แป้งพี่สตาร์ท
ใช่ครับแถมยังได้อาหาร แถมยังได้อาหารไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เอ๊ะไหนสตาร์ทลองบอกสิว่าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะมาเที่ยวตลาดสดที่เนี่ยจะมาได้ยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ยากหรอกครับ ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดอยู่อยู่ในตัวเมืองเหรอครับ
ต้องแต่ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณพี่ไก่กันก่อนนะคะ ที่ที่ที่พาพวกเราไปเลือกของทะเลสดๆมาให้ได้ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วย ไป
ขอบคุ
ครับ เด็กๆได้อะไรกันบ้าง
หนูได้ปลาหมึกค่ะ
หนูได้ปลาครับ
ครับผม
งั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันครับ
ไปค่ะ ค่ะ
แล้วพวกเราสักครู่นะคะ
ตามมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงนิร
ย ด
แบบเนี้ยมันไม่ค่อยล้ำสมัยแต่งตัว่ฮิปฮงฮิปฮอปแล้วมันพูดแบบสวัสดีค่ะอย่างนาวสาวไทยมันไม่ค่อยฮิปฮอปเลยอ่ะเพ่
ใช
อ๋อ
เออ
ได้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรมนวงเปี่ยมชื่อเล่นชื่อน้องแป้งหรือเรียกหนูว่าน้องแป้งขาวค่ะ
โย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 
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฐิติภาแล้วชื่อเล่นชื่อน้องออกัสหรือเรียกหนูว่าน้องออกัสป่วนจัง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมนุษย์วงภากนกชื่อเล่นชื่อน้องนำเรียกผมว่าสตาร์ทนอนสต๊อป
มาพบกับพวกเราสามคนในรายการ
แก๊งป่วนชวนเที่ยว
วันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ยังคงอยู่กันที่
จังหวัดตราด
พี่แป้งคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่จังหวัดตราดจะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ใช่ครับโดยเฉพาะร้านอาหารที่มีอาหารอร่อยอร่อย และบรรยากาศแล้วบรรยากาศก็สวยสวย
แหมพูดถึงเรื่องอาหารอีกแล้วนะพี่สตาร์ท โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ที่จังหวัดตราดนะคะ ยังมีที่ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ความสนุกสนานกับพวกเราอีกตั้งมากมายหลายที่เลยละจ้า
อืมที่ไหนเหรอครับ
วันนี้ ที่จังหวัดตราดเนี่ย มีสถานที่ที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์อยู่อีกที่หนึ่ง
ที่ไหน ไหนอยากรู้
อนุสาวรีย์กรมหลวงค่ะ หรือว่าที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆ นั่นก็คือ อนุสรณ์สถาน ยุทธยายุทธนาวีที่เกาะช้างค่ะ
ว้าวอืมพี่แป้งแล้วออกกันแล้วเราจะไปกันยังไงล่ะครับ
เดินไปมันก็ไม่แมนหรอก จักรยาน
โอ้
จักรยา
จักรยาน
น ว้าวดีใจจังเลยได้ขี่จักรยานแล้ว
เย้
พี่แป้งด้านในสวยมากมาก
ด้านในสวยมากแถมยังมี อืม แถมยังมีข้าวของของประวัติศาสตร์ ให้เราได้เรียนรู้มาตั้งเยอะ
อืม ก็เพราะว่าที่เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ธรรมดาธรรมดานะ เพราะที่เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์เพื่อรำลึกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อืม
พี่แป้งนี่เก่งนะรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ด้วย พี่ก็พอรู้บ้างละจ้ะ
อืม อืม ไหนพี่แป้งบอกว่าจะเล่าประวัติให้สตาร์ทและออกัสฟังไง
อืม ออกัสก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าท่านผู้ชมอ่ะอยากรู้เหมือนกันไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะ
ครับ
อนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง ตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล สาม ตำบลแหลมงอบ ภายในบริเวณมีลักษณะเป็นอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หันพระพักตร์ไปยังบริเวณยุทธนาวีเกาะช้าง ที่ออกแบบคล้ายเรือรบ เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของการสู้รบ เพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ กับประวัติศาสตร์ของการสู้รบของกองทัพเรือไทย กับกองทัพเรือของฝรั่งเศส โดยจำลองภาพเหตุการณ์วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งกองกำลังของฝรั่งเศสในอินโดจีน ได้ส่งกำลังทางเรือเข้ามาทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออกของไทย พร้อมเครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศ กองทัพเรือได้จัดกำลังทางเรือปกป้องน่านน้ำไทย และได้ปะทะกันอย่างองอาจกล้าหาญ เรือรบหลวงธนบุรีได้ยิงต่อสู้จนเรือข้าศึกถอยไป ทั้งๆที่ถูกยิงเสียหายอย่างหนักจนจมลงในที่สุด พร้อมการสูญเสียกำลังพลประจำเรือถึง สามสิบหก นาย การรบที่เกาะช้าง หรือที่รู้จักกันในนาม ยุทธนาวีเกาะช้าง เป็นเหตุการณ์รบทางเรือที่เกิดขึ้นในกรณีพิพาทไทยอินโดจีนฝรั่งเศส อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ไทยเรียกร้องให้ปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนไทยอินโดจีนฝรั่งเศสเสียใหม่ โดยใช้แนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักความยุติธรรม และให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงที่ฝรั่งเศสยึดไปจากเหตุการณ์ รศหนึ่งหนึ่งสอง ให้ไทย ยุทธภูมิในการรบครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณด้านใต้ของเกาะช้าง จังหวัดตราด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และถือเป็นการรบทางทะเลครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของการรบของกองทัพเรือไทย และรัฐบาลวิชีฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ซึ่งกองทัพเรือได้จัดงานรำลึกวีรกรรมแห่งยุทธนาวีครั้งนั้น ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี นอกจากนี้บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง ได้จัดให้เป็นสวนสำหรับพักผ่อน ไว้นั่งชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามติดกับทะเล มองเห็นหมู่เกาะต่างๆ โดยเฉพาะเกาะช้าง
ไหนๆเราก็มาดูเรื่องเรือรบกันแล้ว แล้วที่ต่อไปเดี๋ยวสตาร์ทพาไปเอง
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่บอก
ใจเลย กลับมานี่เลย จ้าจ้าจ้าดีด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 าวจ้าจ้าจ้าดีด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 าว ตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมพวกเราคงวันสบาย แต่งตัวอย่าสายแล้วเราไปออกเที่ยวด้วยกัน
ไปตรงนี้หรือไปตรงนั้น
ทุกที่ที่ฉันจะพาไป ออกัสป่วนจัง น้องแป้งหอมหอม
สตาร์ทนอนสต็อป
ช็อปชิมชิลโชว์สนุกสนานเที่ยวชมชิมใน ประเทศไทยแสนดี
มีธรรมชาติ
วัดและอาหารดีดี อิ่มใจสุขสันต์จ้าจ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้าจ้าดีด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 า
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
หนูลุงต้องถามหนูมั้งมาตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ้าว ว่าแต่บรรยากาศร้านที่เนี่ย สวยจังเลยนะคะเนี่ย
ใช่
เหรอ
จริงค่ะ
อืม
แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อ เอ่อ อานาเล
ที่เนี่ย เอ่อ
Check in chill out
เออใช่
อ๋อเพราะที่นี่เป็นออฟฟิศของอานาเลค่ะ
อ๋
อยู่เกาะกูดนะคะ
อ๋อ
อ เกาะกูดใช้เวลาเดินทางไปกะไปไปนานไหมคะ
นาน
ด้วยสปีดโบ๊ทหนึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้
โอ้ยแป๊บเดียวเอง
ย
สปีดโบ๊ทที่อันเรือยาวๆอันนั้น
ใช่ค่ะแต่นี้เป็นลำเล็กนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เครื่องเล่นใช่ไหมคะที่เขาจะเล่นแล้วมันจะมีที่เกาะแล้ว
ก็
แล้วเขาจะพืบแล้วก็ตกลงไปในทะเล
ไม่ใช่ค่ะเป็นเรือจริงๆค่ะ
โอ้
อ๋อ ก็ที่นี่ก็มีห้องพักด้วยใช่ไหมครับ
ย มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สระว่ายน้ำแล้วตรงนู้นก็เป็นทะเล
ทะเล หืมบรรยากาศดีดีถ้าเราได้เป็นถ้าเราได้มาเป็นเจ้าของที่นี่นะโหเราก็จะลงน้ำไม่เกือบทุกวันเลย
โอ้โห
อืมแต่เอากัดว่ามาหาอะไรกินก่อนเถอะเอากัดไม่ไหวแล้ว
เหมือนกัน
แล้วที่เอ่อเช็คอิน
ชิลเอา
ชิลเอาอะค่ะ
อือฮึ
มีเอ่ออาหารอะไรแนะนำหรือเปล่าคะ
โอ้งั้นเดี๋ยวไปถามเชฟลุงดีกว่าไหม
เย้
เย้ งั้นพวกเราขอเข้าไปดูวิธีการทำด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เย้ ตามมาเลยค่ะ
ไป
จ้าจ้าจ้าดีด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 าวจ้าจ้าจ้าดีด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 าวตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมพวกเราคงวันสบาย
แต่งตัวอย่าสายแล้วเราไปออกเที่ยวด้วยกัน
ไปตรงนี้หรือไปตรงนั้น
ทุกที่ที่ฉันจะพา
ทำไมถึงตั้งชื่อรีสอร์ทว่า Check In Chill Out คะ เพราะว่าถ้าเป็นหนูน่ะจะตั้งชื่อว่า Fairy Beautiful World ค่ะ
ฮะ
อ๋อที่นี่คือเป็นที่เช็คอินสำหรับอนาเลรีสอร์ทเกาะกูดค่ะ
อ๋อ
คือว่าทำไมมันถึงต้องมีสองที่อะทำทำไมไม่ถึงมีที่เดียวล่ะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะที่นี่เป็นท่าเรือสำหรับคนที่ก่อนลงไปเกาะค่ะ
อ๋อ
แล้วท่าเรือเขาอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ไปสุดเลยเราไปนิดเดียวไปร้อยเมตรค่ะ
ร้อยเมตรไม่ค่อยไกลนะพี่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี่มีห้องเท่าไหร่คะ
สิบห้องเท่านั้นเองค่ะ
สิบห้องอ๋อ
ห้อง สมมติเนี่ยหนูกับครอบครัวมาเที่ยวกันมาเที่ยวแล้วอยากจะไปเอ่อ
ใช่
อะไรนะ
เกาะกูดเลยคะ
ใช่ค่ะอยากไปอนาเลรีสอร์ทแต่ ว่าตกเรือ แล้วห้องนี่เนี่ยเต็มแล้วคือ จะแล้วจะแก้ปัญหายังไงเหรอคะ
อ้าวเต็มก็คือเต็มสิคะ
อ้าว
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เต็มนะคะ
อืม
อ๋อ แล้วเห็นสระสวยๆอย่างนี้นี่มีคนมาว่ายน้ำทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ
อืมหนูกับพี่ตาหิวแล้วอะค่ะเดินทางมาตั้งเหนื่อยๆมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
หนูด้วย
โอ้ที่นี่มีมีเมนูเมนูเยอะเลยค่ะ
ไหมคะ
จริงเหรอครับ
ครับ
เมื่อกี้หนูเห็นว่ามีที่เขาถือจานแล้วมันมีเหมือนมังกรสีเหลืองๆอันนั้นคืออะไรเหรอคะ
โอ้อย่างนั้นต้องไปถามเชฟแล้วล่ะลุงยังไม่เห็นเหมือนกัน
อ้าว
นั้นแล้วเข้าไปบุกครัวกันเลยค่ะไปกันเล
ไปเลย
โอเคไป
ย
ไปบุกครัว
จ้าจ้าจ้าดีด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 า
สวัสดี
ค่ะ วันนี้เชฟจะมาสอนพวกเราทำอะไรเหรอคะ
ครับ วันนี้เชฟจะมาสอนทำ ปลากระพงมรกตนะครับผม
โอ้ ย แล้วส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
อ่าส่วนประกอบวัตวัตถุดิบหลักนะครับ
ใช่
เรามาดู
โอเคค่ะ
จ จะมีปลากระพงครับ
อ๋
แล้วก็มีเห็ด
ค่ะ
อ
หอมพริกหวาน
ค่ะ
แปะก๊วย
อ๋อแบบกล้วย
ครับผม แล้วก็มีต้นหอมเม็ดมะม่วงนะครับ
แล้วก็
ส่วนนี้จะเป็นแห้วครับผม
เรา
แฮว
แล้วอันนี้คือ
อ่า เม็ดมะม่วงครับ
นี่ไงคะ
อันนั้นจะเป็นพริกเม็ดใหญ่ทอดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับผม อ่าฝั่งนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เชฟจะให้พวกเราทำใช่ไหมครับ
อันดับแรกเราก็เอาปลากระพงมานะฮะ ถอดเกล็ดล้างน้ำอะไรเรียบร้อยนะ แล้วก็จะเหลือตัดท่อนเอาแต่หัวกับหางไว้อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นวิธีการทอดละ เราก็เตรียมเตาตั้งน้ำมันนะฮะ
ค่ะ โอ้
อ่า
เชฟครับเชฟครับผมยังงงว่าทำไมต้องใส่น้ำมันไปเยอะ
ครับ อย่างหนึ่งที่ว่าใส่น้ำมันไปเยอะคือว่าจะไม่ให้เนื้อปลาติดกระทะ แล้วก็จะทอดออกมาสวยนะครับผม
อ๋อ
อ่า ส่วนเราจะทอดส่วนที่แข็งก่อนคือว่าส่วนหัวกับหาง อ่า นี่ครับ
โอ้ โอ้ เชฟเชฟ
เราเสร็จแล้วเมนูนี้เราเรียกว่าเมนูอะไรเอ่ย
ปลากระพงมรกตค่ะ
ลุงกีคะลุงกีช่วยแนะนำเมนูที่อยู่บนโต๊ะให้พวกเรารู้จักได้ไหมคะ
ได้ครับ จานแรกนะครับ อันนี้เขาเรียกเชฟเขาเรียกตั้งชื่อว่า เอ่อปลากระพงมรกต
โอ้
โอ้
นะคะ
ยแล้วอันนี้ล่ะคะ
สเต็กกุ้งค่ะ
โอ้
อุ้ย
แล้วอันนี้ล่ะ
และอันสุดท้ายจ๊อกกุ้งสอดไส้ชีสค่ะ
โอ้
ชี
ยชีส
ส
ของโปรดใครนะ
ของหนูทั้งสองหนูกับพี่แป้งชอบกินชีสมากเลยค่ะ
เหรอ
ผมก็ด้วย
จริง
ไม่ยังไม่กลัวอ้วนกันเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
โอเค งั้นชิมกันเลย
อืม
หนูชิมนี้ก่อนนะ
เอาอันนี้ก่อนดีกว่า
หืม
เผ็ดไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหมือนกันครับ
เอ้ามากินกันเลย
อืมอร่อยจริงๆค่ะท่านผู้ชม ลุงกีคะถ้าถ้าท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ อยากจะมาที่เช็คอินชิลเอาท์จะมายังไงเหรอคะ
ขับรถขับรถมาจากตัวเมืองตราดประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลค่ะ
แล้ว
แล้วถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะมีหรือเปล่าคะ
มีค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ
ยังไงนะคะ วันนี้พวกหนูสามคนก็ต้องขอขอบคุณลุงกีมากเลยนะคะ ที่ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราทานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนแก๊งป่วนชวนเที่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าพวกเราจะพาท่านผู้ชมไปป่วนที่ไหน
เดี๋ยว เรามาเมืองตราดทั้งทียังไม่ได้ท่องคำขวัญเมืองตราดกันเลยนะคะพี่แป้งพี่สตาร์ท
อืมงั้นเรามาท่องกันเลย
เมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดนฟ้าล้ำละกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง
สุดทางบูรพาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงกรีมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราแก๊งป่วนชวนเที่ยวก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
งั้น
อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
เย้
งั้นสตาร์ขอกินต่อแล้วกัน
เย้
จ้าจ้าจ้าดีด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 าวจ้าจ้าจ้าดีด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 าวตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมพวกเราคงวันสบาย
แต่งตัวอย่าสายแล้วเราไปออกเที่ยวด้วยกัน
ไปตรงนี้หรือไปตรงนั้น
ทุกที่ที่ฉันจะพาไป ออกัสป่วนจัง
น้องแป้งหอมหอม
สตาร์ทนอนสต็อป
ช็อปชิมชิลโชว์
สนุกสนานเที่ยวชมชิมใน ประเทศไทยแสนดี
มีธรรมชาติ วัดและอาหารดีดี
อิ่มใจสุขสันต์
จ้าจ้าจ้าดีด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 าวจ้าจ้าจ้าดีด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 า